สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ พวกเรา Ramitrees ต้นไม้ปลอมต้นไม้ประดิษฐ์ มาทำงาน outdoor กันอีกแล้วค่ะ วันนี้เราอยู่กันแถวแถว บางบัวทองนะคะ แถวแถววัดลาดประดุก มาทำต้นซากุระค่ะ เป็นงานกลางแจ้งแบบนี้นะคะ แล้วก็วันนี้มาทำต้นใหญ่มากนะคะ ความสูง 5 เมตร แล้วก็กว้าง 5 เมตรกันเลยทีเดียวนะคะ โดยที่เราเหมือนเดิม outdoor แบบนี้นะคะ ต้องใช้งานลำต้นไฟเบอร์กลาสตอนนี้ช่างก็ติดตั้งขึ้นลำต้นแล้วเรียบร้อยนะคะ แล้วก็กำลังต่อกิ่ง ก้านอยู่นะคะ เดี๋ยวพาไปดู และตอนนี้นะคะพวกเราก็ต่อกิ่งไปเสร็จเรียบร้อยแล้ว 3 ต้นนี่ด้านหลังนะคะ เหลือต้นสุดท้ายต้นที่ 4 เราทำทั้งหมด 4 ต้นนี่ค่ะลำต้นไฟเบอร์กลาสของเรานะคะ ตรงนี้นะคะลำต้นออกแบบมาตรงโคนแถวๆนี้กว้างประมาณ 70 เซนแล้วก็แถวๆนี้ขึ้นไปก็อยู่สักประมาณ 60 เซน 50 เซนนะคะ คือใหญ่มากนะคะทุกคนอ่ะแล้วก็ตอนนี้ ที่เห็นก็คือช่างกำลังโป๊นะ เดี๋ยวเรามิจะขึ้นไปกอดให้ดู <laughs> เห็นไหมต้นใหญ่มากทุกคน นี่ค่ะแล้วก็พวกเรายิงดอกซากุระนะคะ ใกล้เสร็จแล้วเหลือต้นสุดท้ายต้นเดียวก็เป็นอันปิดจ็อบค่ะ นี่เลยด้านหลังของรามินะคะ ก็เต็มไปดอกด้วยเต็มไปด้วยดอกซากุระฟุ้งฟิ้งนะที่นี่เขาเลือกใช้เป็นดอกฟุ้งฟิ้งหนาแน่นฟูนะคะ ให้ความรู้สึก ความแบบ ฉ่ำๆนะคะอ่ะเดี๋ยว เดินตามละมิมา <laughs> ชนของเขานี่ อ่ะ ไว้มาเดินเที่ยวกันนะคะ ที่นี่อลังการมากๆเลยนะคะ โอ้ นะ ช่างก็ยิงดอกไปยิงไปยิงมาเอ้าผมสั้นเฉย <laughs> ใช่อย่างนั้นอ่ะนี่ค่ะนี่เป็นต้นสุดท้ายนะคะ ที่เรากำลังยิงดอกซากุระกันอยู่นะคะนี่ มาดูใกล้ๆได้เลยจะเสร็จแล้วลำต้นนะคะ พวกเราจะทำสีออก น้ำตาลดำนะจะได้แบบตัดกระดอกซากุระ ดอกซากุระก็จะแบบว่าสีก็จะแบบสวยฟริ้งขึ้นมาเลยนี่เราใช้ดอกซากุระรุ่นนี้นะคะ เป็นดอกซากุระฟุ้งฟิ้งฟูๆเลยนะคะ เพื่อนๆมาเที่ยวชมซากุระของเราได้ที่มูลนิธิสุบินนิมิตนะคะ อยู่แถวๆวัดลาดประดุกนนทบุรีเนี่ยแหละ บางบัวทอง โอ้ตอนนี้แสงกำลังมาเลิศสวยเนี่ยมาถ่ายรูปใต้ต้นซากุระนะคะ สวยๆแบบนี้เลยค่ะ